ซันจันนี่สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ คลิปในหัวข้อ Random ที่ว่า ใครกันที่เขาแอบรอข้อความคุณทั้งคืนเลย อยากรู้กันหรือเปล่าคะว่าใครกัน วันนี้ดวงตาของซันนะคะ ได้มองไปเห็นตัวเลข number 0555 เกี่ยวอะไรกับคุณหรือเปล่าให้คุณลองไป search ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะจ๊ะ ไปค่ะ ค่ะเพื่อนๆ วันนี้ซันได้สับไพ่เอาไว้นะคะ เพื่อความรวดเร็วทันใจนะคะเพื่อนๆ ใบแรกนะคะ หลังจากที่ซันได้มูนะคะ มูครูบาอาจารย์ของซันแล้วนะคะ ใบแรกเลยตัวตนของใครคนนี้ เขาได้คำว่า protection นะคะเพื่อนๆ ณ ตอนนี้เขากำลังแบบ พยายาม ทำใจ ให้กล้าบ้าบิ่น เพื่อที่จะกลับไปขอร้องอ้อนวอนกับคุณนั่นเองนะคะเพื่อนๆ คุณจะได้ใบนี้นะคะ เขาคนนี้กำลังพายเรือไปหาคุณ อาจจะมีตัวเลขเกี่ยวข้องในตัวของเขาคือ 3553 อาจจะมี คนที่เกิดในเดือนมีนาได้นะคะเพื่อนแล้วก็พฤษภา สิงหาได้นะคะเพื่อนๆ เราบอกเลยว่าอาจจะมีราศีกุมมาด้วยนะคะเพื่อนๆ ถึงไม่ตรงใน ตำราราศีที่ซันได้พูดออกไปก็ไม่เป็นอะไรนะคะ เราบอกเลยว่า protection ในใบนี้ใครคนนี้ อาจจะเป็นสายมูตัวพ่อตัวแม่ได้นะคะงูเต็มรอบล้อมนะคะ เรือของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะ ไม่ใช่ผู้หญิงค่ะ โทษที เป็นเทพนะคะ เทพองค์นี้นะคะ เห็นไหมคะ คุณจะเห็นข้างบนก็จะเป็นงูนะคะ บางคนเขาอาจจะเกิดในปีมะโรงมะเสงได้นะคะ ใบนี้ก็เป็นงูนะคะ รอบล้อมเสาของเขานะคะ จะมีงูไปหมดเลย คนคนนี้น่าจะเป็นสายมูนะคะ บอกเลยว่าเกี่ยวกับสายใยพญานาคได้ด้วยนะคะ เนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าเซนส์ของคุณกับเขาอะยังไงก็ต้องเป็นคู่กันนะคะเพื่อนๆเราบอกเลยว่าบางทีเราก็อ่านตามที่ซันเซนขึ้นมาได้นะคะ เขาก็จะมาตามล่าคุณนะคะ หลังจากที่ใครคนนั้นเขาคิดมาดีแล้ว จริงๆแล้วเขารอข้อความคุณทั้งคืนเลยหลังจากที่คุณอะนิ่งเพิกเฉยกับใครคนนี้นะเราบอกเลยว่าหลังจากนี้ไปบางทีเขาก็อาจจะวิ่งเข้าหาคุณแทน เพราะคนคนนี้นะคะ เราบอกนะคะว่าได้คำว่า Darkness มานะคะเพื่อนนะคะ Darkness มา ใครคนนี้ เขาคิดว่าคุณ น่าจะไม่กลับมาหาเขาแล้ว เขารอข้อความคุณทั้งวันทั้งคืน โดยเฉพาะเมื่อคืนนี้นะคะ ใครบางคนที่อาจจะรอคุณ เราบอกเลยว่ารอยันรุ่งเช้านี่แหละ ถึงเวลานี้เลยนะคะเพื่อนๆ มีตัวเลขที่เกี่ยวข้องคือ 3443 นะคะเพื่อนๆ แล้วก็มี 3553 จะเกิดในเบอร์โทรศัพท์ของเขานะคะ เราบอกเลยว่า อาจจะมีชาวราศีมีนนะคะ ราศีเมษ ราศีกรกฎนะคะ Darkness ใครคนนี้แอบส่องแอบมองคุณทั้งคืนเลยนะคะ Darkness มานี่คือเขาจะต้องแอบส่องคุณทั้งคืนเลยเราบอกให้นะคะ อะไรที่เขาคิดว่าเขาจะดึงดูดคุณกลับมาได้ ใครคนนี้จะทำให้หมด เพราะเขารอคุณกลับมานะคะ รอข้อความคุณกลับมา คุณไม่เคยกลับมาเลยค่ะเพื่อนๆ เขารอจนเขาเหนื่อยแล้วนะคะ คนคนนี้แอบส่องแอบมองคุณหนักจริงๆ ดวงตาของเขานะคะ คุณเห็นไหม เปล่งประกายสีแดงนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ แอบนอนร้องไห้ถึงคุณได้นะคะเพื่อนๆ บางคนมีน้ำตาซึมเศร้าคุณจะไปรู้หรอบางคนนะคะ ภายนอกเขาดูเข้มแข็งนะคะ แต่จริงๆแล้วใครคนนี้อาจจะเป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็อ่อนแอด้วยนะคะเพื่อนๆเลข2ก็มานะคะ ใครบางคนใครคนนั้นอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับสายครีเอทีฟได้นะคะ เราได้ไพ่กับครีเอทีฟนะคะเพื่อนๆ อาจจะขายที่เกี่ยวกับ เป็นเจ้าของเองก็ได้นะคะเพื่อน บริหารเองหรืออาจจะเป็นแบบตำแหน่งงานที่เกี่ยวกับ สายงานที่เกี่ยวกับครีเอทีฟได้หมดนะคะ ศิลปะทุกแขนง นะ อาจจะเป็นขายพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า หรืออาจจะเป็นพวก สถาปนิกนะคะ ตกแต่งภายใน organize content ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ อะไรก็ได้ที่ งานของเขาจะต้องใช้ไอเดียนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวซันจะมาเปิดให้ฟังนะคะว่าณตอนนี้ใครคนนี้เป็นอย่างไร เดี๋ยวลอง รอชมกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดนะคะ เรื่องราวที่ใครคนนี้รอคอยคุณทั้งคืนนะคะ รอคอยข้อความของคุณ ซึ่งซันได้มูแล้วก็สับไว้เรียบร้อยแล้ว คุณได้ใบแรกคือ Six of Pentacles นะคะเพื่อนๆ ใครคนนี้ เขาอยากจะกลับมาขอโอกาสกับคุณนะคะ ไพ่ใบนี้หมายถึง อยากจะกลับเข้ามา เพราะคุณคือคนที่ใจดีมากๆ มีเมตตา เขาอยากให้คุณอะเหมือนเปิดจิตเปิดใจ รับความเอ็นดูกับเขาได้ไหม คือได้โปรดนะคะ ในอดีตใครคนนี้น่าจะทำไม่ดีกับเพื่อนๆนะคะ เขาเลยกลับมาขอโอกาสคุณเราบอกเลยว่าใครคนนี้เขารู้จุดอ่อนคุณนะ เขารู้ว่าคุณเป็นคนที่มากี่ทีคุณก็จะให้อภัยเขานะ เราบอกเลยนะ มี6เหรียญมาใบแรก เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่สายทำบุญนะคะ เข้าวัดเข้าวานะคะ ซึ่งคนคนนี้ก็อาจจะเป็นด้วยเช่นกัน เราบอกเลยว่าใครคนนี้อยากจะกลับมาขอโอกาสคุณมากๆ หลังจากที่เพื่อนๆน่ะไม่ได้ติดต่อกลับไปหาเขา แต่ใครคนนี้เขารอข้อความคุณนะ เผื่อวันใดวันหนึ่งที่คุณฟุกที่จะ เหมือนทักเขาไปก่อนนะ แต่ตอนนี้เรามองว่าคุณนิ่งอยู่ มีแต่เขานะคะที่อยากจะกลับเข้ามาหาคุณแทน แล้วก็ใบที่2 Four of Cups นะคะ บอกเลยว่าใครคนนี้ มีคนเข้าหาเขาเยอะนะ แต่ใครคนนี้ไม่เอา ซึ่งผีนะคะวันนี้ ซันใช้นะคะ ทาโร่ที่เกี่ยวกับโครงกระดูก ใครคนนี้เขารอคอยคุณมา บางคนเขาสู้มากผอมมาก เพราะเขารอคุณมาเนิ่นนานแล้ว ถึงไม่เนิ่นนานแล้วก็ต้องมีระยะสักระยะหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเราบอกเลยว่าใครคนนี้ ใครหยิบยื่นอะไรก็ไม่เอาสักคนนะคะเพื่อนๆเขาจะเอาแค่เพื่อนๆคนเดียวนะคะ คือในอดีตบางคนคนคนนี้เขาอาจจะไปลองคบหาใครคนอื่นแล้ว แต่มันไม่ใช่ไงคะเพื่อนๆมันไม่ใช่ มันต้องคือเพื่อนนั่นเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆน่าจะเป็นคนที่รู้ใจเขามากที่สุด แล้วก็เป็นคนที่ใจดีอ่ะ คือถ้าหกเหรียญมาคุณน่าจะเป็นคนที่ สุดยอดที่สุดในสายตาเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นคนที่คอยดูแลห่วงใยใครคนนี้ตลอดเวลานะ Three of Cups สิ่งที่เขาคิดอยู่นะคะ ขอความกรุณาเมตตานะคะ ให้คุณเนี่ย รับเขาเป็นเพื่อนก็ยังดีนะคะ Three of Cups ใครบางคนคนนั้นอาจจะเป็นเพื่อนของคุณอยู่แล้วนะคะ อาจจะอยู่ในสายงานเพื่อน เพื่อนระดับม.ปลาย เพื่อนสมัยมหาวิทยาลัย หรือเพื่อนสมัยไหนก็แล้วแต่นะคะ เพื่อนในวัยทำงานหรือแม้กระทั่งเพื่อนที่คุณกับเขาต้องดีลงานกันอยู่ตลอดแต่ณตอนนี้คุณอาจจะนิ่งไปแล้วก็ได้ค่ะเพื่อนเขาอยากจะกลับมาขอโอกาส ให้คุณกลับมาแบบสนุกสนานเฮฮาเหมือนยามที่คุณกับเขาคบหากันแบบเป็นเพื่อนกันนะคะเพื่อนๆ Ten of Wands เห็นไหมใครคนนี้บอกเลยว่าเขาแบกคุณมานานแล้วเผลอๆ10 ปีนะทำเล่นไปบางคนมีนะคะเพื่อน10 ปี 10 เดือน 10 วันได้หมดนะจ๊ะขอบอกว่าเขาเป็น super the แบกนะคะเพื่อนแบกแบบนี้คือใกล้แล้วค่ะเพื่อนเราบอกเลยว่าต้องเข้าอาบอบนวดไม่ใช่อะไรนะคะปวดหลังเขาคนนี้จะต้องปวดหลังสุดๆเลยค่ะเพื่อนๆเราว่าเขาคงแบบต้องแบกคุณไปทำงานอย่างเงี้ยเวลาที่เขาทำงานใช่ไหมคะอาจจะเข้ากะเข้าดึกเข้าอะไรแล้วแต่เราบอกเลยว่าใครคนนี้เขาคิดถึงคุณตลอดเวลาไม่มีทางที่เขาจะหยุดคิดถึงคุณได้เลยนะQueen of Cups เพราะคุณคือคนที่เขารักมากที่สุด Queen of Cups มาคุณคือคนที่จิตใจดีมีเมตตานะคะวันนี้ Angel Number ที่ซันเห็นนะให้เพื่อนๆลองไปดูนะคะคือเห็นหลายตัวเลขมากนะคะ0606ก็ใช่นะคะถ้ายังไงก็ลองไปลองดูกันเอาเองนะคะว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ของคุณหรือเปล่าแต่ว่า Queen of Cups เขารักคุณมากเขาอยากจะให้คุณได้โปรดเมตตานะคะสงสารเขาเปิดโอกาสให้เขาเข้ามานะคะเพื่อนๆเป็นแค่เพื่อนคุณก็ยังดีอ่ะเป็นคนที่แบบคนรู้จักแบบเพื่อนก็ยังดีนะใครคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่น่ารักมีจิตใจดีอ่ะโอ้ Queen of Cups มานี่คุณน่าจะเป็นคนที่แบบบางคนพูดจาน่ารักอ่อนหวานนะคะเขาชอบนิสัยคุณคุณเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆอ่ะเรารู้เลยว่าเราเปิดมานะคะเพื่อนอันนี้คือซันไม่ได้ make ไพ่นะเราบอกก่อนนะคะเรามูก่อนแล้วเราสับออกมานะคะเพื่อนไพ่ใบสุดท้าย Page of Wands คุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยได้อันนี้ก็ไม่อาจจะครอบคลุมทุกๆ Random ในวันนี้คืออาจจะไม่ใช่อาจจะมีหลายพลังงานพูดใหม่นะคะอาจจะมีหลายพลังงานแต่ที่เราเห็นเนี่ยณตอนนี้เป็นพลังงานที่รักต่างวัยก็สูงนะคะเพื่อนๆแล้วก็รักในวัยเด็กเพราะว่าเพจมาเนี่ยคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันตั้งแต่ตอนเป็นเด็กได้นะคะเป็นรักในวัยเด็กวัยเรียนวัย puppy love 14 15อะไรว่าไปนะคะเพื่อนเป็นรักในวัยเด็กอะที่เราจะบอกคุณเป็นรักในวัยเด็กแล้วก็รักที่มีอายุที่แตกต่างกันนะคะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้วันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะคะอาจจะอ่านเร็วไปหน่อยก็ต้องขออภัยขอให้คุณมีความสุขในวันทำงานในวันนี้นะจ๊ะไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ